โอ้โห ดูท่าจะยุ่งนะเนี่ยพี่ชายเรา
ก็ไม่ยุ่งเท่าไหร่หรอกจ้า เพียงแค่อัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกเท่านั้นเอง
อืม ฟังดูยิ่งใหญ่เนาะ
ว่าแต่ว่าวันนี้ข้างนอกลมแรงเรายังอุตส่าห์ออกไปข้างนอกอีก พี่นับถือเลยจริง
ไปทำธุระเฉยๆค่ะ อืมแต่ธุระของเพื่อนนะ
ๆแล้วไงวันนี้มีเรื่องอะไรตื่นเต้นมาเล่าให้พี่ฟังอีกไหม
อืมวันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้ออกจะเป็นวันที่ดี ถึงแม้ว่าลมมันจะแรงไปหน่อยก็เหอะ อืม ว่าแต่เคยสงสัยนะพี่มิตรสงสัยเฉยๆนะ ป้ายโฆษณาบิลบอร์ดที่มันอยู่บนทางด่วนที่มันมีเยอะแยะมากมายเนี่ย ถ้าเกิดว่าป้ายมันโดนลมพัดเสียหายแล้วหล่นลงมาทับคนหรือว่ารถยนต์อย่างเงี้ยผู้ที่ติดตั้งป้ายโฆษณาพวกเนี้ยค่ะเขาต้องรับผิดชอบไหมคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าป้ายโฆษณานั้นเนี่ยเขาได้ทำประกันป้ายโฆษณาไว้หรือเปล่าจ๊ะ
ฮะป้ายโฆษณายังต้องทำประกันเหรอคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้นะเขามีการทำประกันป้ายโฆษณาไว้ด้วยจ้ะซึ่งหากป้ายโฆษณาที่มีการทำประกันภัยไว้เนี่ยเกิดความเสียหายก็จะได้รับความคุ้มครองทั้งตัวป้ายและตัวโครงสร้างอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุต่างๆจากไฟไหม้ฟ้าผ่าระเบิดหรือว่าการลักทรัพย์ก็ตาม
ใครเขาจะขึ้นไปขโมยบนนั้นคะ
อ้าวก็ไม่แน่นะ แต่ในกรณีที่ป้ายโฆษณาเสียหายและตกลงมาทับคนทางบริษัทประกันภัยเขาก็จะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนต่อบุคคลภายนอกที่ได้รับการบาดเจ็บอีกด้วยจ้ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสียชีวิตการได้รับบาดเจ็บและความเสียหายต่อทรัพย์สินทางบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็จะดูแลให้ทั้งหมดอืมแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าสินค้าของเขาเนี่ยจะขายได้หรือเปล่านะมันขึ้นอยู่กับตัวในแบบเขาด้วยจ้ะ
โอ้
มิตรแท้ประกันภัย จริงใจเปิดเผย